สวัสดีครับทุกๆท่านเป็นจังไดโน่นะครับผมช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับผมประมาณหนึ่งอาทิตย์ติดต่อกันแล้วนะครับดูนะครับน้ำท่วมหมดเลยครับผมตอนนี้ บริเวณสระตรงนี้นะครับผมลึกประมาณห้าเมตรนะครับผมท่วมมิดเลยครับผมตอนนี้ วันนี้นะครับผมจะมา ทำคลิปนะครับผมเกี่ยวกับขายบอนสีก็จริงนะครับผมแต่ว่าจะให้ ดูบรรยากาศ ว่าเป็นอย่างผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเนื่องจากฝนตก ทุกวันเลยนะครับผมนี่ครับเบื้องบางต้นนะครับผมบอนสีที่ปลูกไว้นะครับตอนนี้ท่วมเรียบร้อยแล้วนะครับผมใบกำลังจะเปื่อยนะครับผมอันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับผมไปดูเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ นี่ครับมาให้เบิ่งบอนสีที่ผมปลูกไว้แบบธรรมชาตินะครับผมอันนี้นะครับผมคือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับผมทุกท่านตัวนี้เป็นเอ่อต้นที่เป็นใบไกลๆนะครับผมทุกท่านอันนี้ปลูกแบบมันไม่ได้ดูแลนะครับผมดูนะครับผมน้ำท่วมเกือบถึงแล้วนะครับผมตอนนี้ นี่ครับถ้าใครอยากได้นะครับผมก็จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับผมสำหรับต้นนี้มี หลายต้นนะครับผม นี่ครับมี สิบกว่าต้นหมดเลยครับผมนี่ เป็นต้นที่กัดสีสวยแล้วก็กลายแล้วด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะไปถ่ายทำอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านนะครับผม ไปรับชมกันเลยนะครับ ชวบมาเจอกันที่สวนนะครับผมวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมกล่าวขอบคุณสำหรับคนที่ ช่วยอุดหนุนนะครับ คนอื่นก็ ขอบคุณลูกค้าท่านนี้นะครับผมสำหรับ เที่ยวมาอุดหนุนเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับบัวสันโดษนะครับลูกค้า อยากเอาไปปลูกประดับลองดูนะครับผมเพื่อ เป็นสมุนไพรด้วยนะครับผมวันนี้ ลูกค้าจัดชุดนี้ไปนะครับกระถางนี้มีอยู่ยี่สิบกว่าต้นนะครับผม ขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับแต่ มีความพิเศษตรงที่ลูกค้าสั่งอันนี้ไปด้วยนะครับผมนี่ขอบคุณหลายๆนะครับผม ว่านร้อยแปดนะครับผมพอดีลูกค้าชอบเป็นผื่นแล้วก็มีอาการปวดนะครับผมซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้นก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดโดยการแอดไลน์มาเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลตรงนี้นะครับผมเนื่องจาก เนื่องจากว่านร้อยแปดนั้นเป็นน้ำมันสมุนไพรนะครับผม มีฤทธิ์ร้อนและเย็นในตัวเดียวกันนะครับ ส่วนฤทธิ์ร้อนนั้นก็ร้อนไม่มากนะครับผมแต่ว่าจะเย็นทีหลังนะครับโดยมี โดยมีความเย็นจากน้ำมันปัปเปอร์มินต์ด้วยนะครับผมนี่ครับก็ เอาไปลองใช้ดูนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยวจะจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับ ลูกค้าที่เคยซื้อบอนสีบุษบงผมไปนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีต้นไม้อะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับวันนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ บัวสันโดษหรือว่าว่านสันโดษ ส่วนบัวสันโดษนั้นผมก็จะทำให้รายละเอียดอีกคลิปหนึ่งต่อไปนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะนะครับผมในการนะใช้ทานอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าจะไปปลูกประดับก็ ซื้อไปไว้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าทุกๆกระถางนั้นก็จะรวมหัวไปด้วยนะครับแต่ว่าบางต้นก็อาจจะมีขาดบ้างก็ขออภัยหลายๆนะครับผมแต่ว่าจะพยายามรักษาหัวให้ดีที่สุดนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมก็จะมีด้วยกันถึงสิบหกต้นนะครับผมนี่ครับ สิบหก ต้นนั้นจะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมทุกท่านถ้าอ่าเป็นสวนอื่นๆขายนั้นก็จะ บางเจ้าเขาขายก็จะบางทีต้นละยี่สิบบาทก็มีแล้วแต่ขนาดนะครับต้นละสิบห้าบาทก็มีนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็จัดแบบให้รวมส่งไปเลยนะครับ ซึ่งปีนี้บัวสันโดษงอกไม่เยอะนะครับผมทุกท่านในบริเวณที่ผมอยู่นี้แต่ก่อนเมื่อปีที่แล้วนะครับงอกเยอะมากๆนะครับผมสำหรับกอละสามร้อยนะก็จะเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นมานะครับผมอย่างนี้นะครับนี่ครับผมก็จะอัดแน่นเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผมลูกค้าสามารถไปจัด แจกันได้นะครับผมสามารถแบ่งแยกออกเป็นสองกระถางได้นะครับแล้วก็ไปใส่กระถางสวยๆนะครับผมทุกท่านไปจัดฟอร์มสวยๆได้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้มีด้วยกันถึงยี่สิบสองต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมเฉลี่ยต่อต้นนั้นราคาไม่เยอะเลยนะครับผมทุกท่านถือว่าไม่แพงเพราะว่าได้จำนวนต้นที่เยอะนะครับผมนี่ครับมีอยู่สองกอนะครับผมอันนี้เป็นกอที่สองนะครับผมเผื่อใคร อยากแคปหน้าจอมาเพื่อติดต่อมานะครับผมอันนี้กอที่สองอันนี้กอที่หนึ่งนะครับผมแต่กอที่หนึ่งนั้นจะสูงกว่าเนาะกอที่สองจะ พุ่มแบบทรงใกล้เคียงกันนะครับผมเนาะ กอละสามร้อยแล้วก็นี่ครับเปรียบเทียบดูกอละสองร้อยนะครับผมเนาะเขาจะเล็กกว่าเนาะ ไปดูกันที่บอนสีของเราดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีบอนสีโบราณบอนสวยๆหลายกระถางอยู่นะครับผมวันนี้ก็จะมีราคาตั้งแต่สองร้อยขึ้นไปจนถึงกระถางละพันก็มีนะครับแต่ว่ากระถางละพันนั้นจะเป็นกอใหญ่นะครับผมแต่ว่าค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับ วันนี้มาเริ่มต้นกันที่ไก่ตัวงามนะครับผมสำหรับไก่ตัวงามกระถางนี้นะครับเป็นฟอร์มโกแบบธรรมชาตินะครับผมทุกท่าน นี่ครับกระถางนี้มีด้วยกันประมาณ หกเจ็ด ต้นนะครับผมผมจะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่ อยากได้ไก่ตัวงามไปเลี้ยงนะครับต้นนี้กัดสีสวยแล้วนะครับผมทุกท่าน เป็นฟอร์มที่ไม่สูงมากนักนะครับผมฟอร์มกำลังน่ารักนะครับผม วันนี้มีนางเสือดาวมาด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เกิดปีเสือแล้วอยากเอาไปประดับบารมีนะครับผมวันนี้ นี่ครับนางเสือดาวนั้นจะเวลาเขากัดสีเขาจะเป็นสีชมพูเข้มนะครับผมทุกท่านแต่ว่าต้นนี้นะครับผมก็เริ่มกัดมาแล้วล่ะนะครับผมเป็นเม็ดกระจายอยู่นะครับแต่ว่า ได้หลายต้นอยู่นะครับผมสำหรับกอนี้นะครับผมประมาณ หกเจ็ดต้นนะครับผมนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ นางเสือดาวนะครับผม แล้วก็จะมี ไก่แก้วตาเสือนะครับสำหรับไก่แก้วตาเสือนั้นครับผมจะหายากกว่าไก่ตัวงามนะครับผมแต่อันนี้จะได้จำนวนสองต้นนะครับผม นี่ครับ ได้สองต้นแต่ว่าเป็นบอนมีหัวแล้วนะครับกัดสีสวยแล้วด้วยนะครับผมเอาไปอยู่ที่สองร้อยรวมส่งเช่นเดียวกันนะครับผมทางส่วนผมนั้นจะขายลักษณะอย่างนี้นะครับผมถ้าต้นไม่สูงไม่ใหญ่มากนักอะบ่ได้ขายแพงไปเด้อพี่น้องอะ ถือว่าคุ้มๆอยู่นะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อยากเลี้ยงฟอร์มกอนะครับผมก็จะจัดให้นะครับผมเนื่องจากกระแสหลายๆท่านนั่นก็เป็นมือใหม่เนาะก็อยากลงทุนไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะครับสองร้อย สองร้อยกว่าบาทสามร้อยอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าก็จะพยายามจัดมาให้เรื่อยๆเด้อทุกท่านนะครับสำหรับไซส์แม่พันธุ์วันนี้นะครับผม ก็จะมีต้นนี้นะครับผมสำหรับ สำหรับบอนสีนางไหมโอ้คือมืดครึ้มแท้นอนเดี๋ยวเปิดเฟซให้พี่น้องเบิ่งคักๆกว่านะเนาะครับเปิดเฟซให้พี่น้องเบิ่งคักกว่านะเนาะเนื่องจากฝนตกครับผมเนาะฟ้าครึมๆนะครับผมบ่รู้ว่า ทางบ้านพี่น้องตกบ่เนาะครับผมลองพิมพ์ มาเป็นคอมเมนต์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นให้จังน้อยเด้อครับผมหรือว่ากดไลค์ให้ก็แห่งดีนะครับเอามาต่อกันที่ต้นนี้ดีกว่านะครับผมสำหรับนางไหมแพงนั้น ตอนนี้นะครับผมเหลือแค่ต้นขั้วนะครับผมต้นขั้วก็คือต้นดั้งเดิม ตั้งแต่ไอ้สร้างสวนที่แรกหมดแล้วครับผมต้นนี้หัวใหญ่มากๆนะครับผม นี่ครับเขาจะมีความกลายความเอ่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมทุกท่านตั้งแต่ อ่า นี่ครับตั้งแต่ใบดั้งเดิมเขาเห็นไหมครับผมเขาจะมีการกลายมาเรื่อยๆนะครับเป็นต้นที่แก่จัดนะครับผม หัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมไปเน้นกันอยู่ที่หัวแล้วกันนะครับผมต้นนี้เนื่องจากเพิ่นยังบ่ได้แตกหน่อขึ้นมานะครับผมเนาะเอาไปอยู่ที่สามร้อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันหายากอีหลีนะครับผม นี่ครับมืดแล้วกับมืดเลยนะครับผมสำหรับต้นแผงเยอะๆขนาดนี้นะครับผมที่มักของแปลกๆติดต่อมาได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับเดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรไปให้นะครับ ลงบางที่ก็ถามมา หลายท่านนะครับสำหรับมือใหม่เพื่อนก็อยากเลี้ยงเนาะครับผมเนาะ ผมก็ว่าโอ้ยมันก็ได้แต่ก่อนน้อยๆทนแล้วมันก็เอาเอามามาเบิ่งดูเนาะ <laughs> เพื่อมักเนาะเอาขอนี่แล้วกันนะครับผมเนื่องจาก กระถางนี้นะครับผมเห็นบ่ครับยอดแตกขึ้นมาใหม่นะครับผมกัดสีสวยแล้วนะครับผม เอ่อกระถางนี้นะครับผมมีด้วยกันถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดต้นนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับมีหกเจ็ดต้นในหนึ่งกระถางนะครับผมแต่ว่าการงอกยอดขึ้นมาใหม่นั่นค่อนข้างที่จะกัดสีแล้วนะครับผม นี่ครับกระถางนี้มีหัวเด้อครับผมเอาไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับผมเผื่อใครอยากเอาไปเลี้ยงต่อไป ได้ศึกษาต่อนะครับผมเนื่องจาก กัดสีบัวทันอีดีนะครับผมตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับผมการกัดสีนั่น การกัดสีทั่วกระถางนั่นค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากฝนตกนะครับผมเนาะแสงบ่เพียงพอนะครับผม สามร้อยห้าสิบได้เจ็ดต้นนะครับผมเอาลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมต้นหนึ่งก็ตกแค่ห้าสิบบาทเองเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่แพงเพราะว่าได้หัวไปนำนะครับผม มาเบิ่งกระถางนี่กันนะครับผม เอาสำหรับกระถางนี่นะครับผมกับกัดสี เอ่อ อ่ะมาเริ่มสวยแล้วล่ะนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แต่ว่ายอดใหม่เพิ่นงอกขึ้นมานะครับผมปรากฏว่าโอ้ยนะครับผมมีแต่ตัวชมพูสวยๆนะครับผม กระถางนี่นะครับผมนี่งอก ขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับยอดเพิ่นนะครับผม พาดกระถางนี่นะครับผมสิบกว่าต้นผมได้พี่น้อง นี่ครับสิบกว่าต้นเอาไปอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งแล้วกันนะครับผม เอาผู้ใดอยากได้ บอนสีหกลงแต่ว่าแจ้งไว้ก่อนเด้อครับผมคัดสียังบ่ทันหมดแต่ว่าได้จำนวนต้นหลายครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับจัดไปนะครับผมสำหรับคนที่ชอบนะครับผม มาเอาตระกูลที่เป็นตระกูลเดียวกันแต่ว่าคนละชนิดดีกว่านะครับผมอันนี้เป็นเพชรพันล้านนะครับสำหรับคนที่ชอบราคาไม่แพงมากนักนะครับผมกลางๆนะครับผมแต่ว่า อยากได้แบบที่กัดสีออกมาอย่างนี้แล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีด้วยกันถึงห้าต้นนะครับผม โอ้ยนับเบิ่งกันดีมีหกต้นหมดตัวนี้เนาะหกต้นนะครับผม เอาไปอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งแล้วกันนะครับผมทุกท่านได้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผม เนื่องจากเออ แสงบ่ค่อยมีนะครับผมตอนนี้นะครับผมสีเพิ่นเลยบ่ค่อยเข้มนะครับผมแต่ว่าอีกสักหน่อยนะครับผมแดดออกไปเจอแดดสักนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นต้นที่เข้มแล้วเนื่องจากมีการกัดสีมาแล้วนะครับผม โอ้ได้ไซส์แม่พันธุ์ไปเลยเด้อครับผมกระถางนี้อ้าวจัดไปนะครับห้าร้อยรวมส่งไปเลยนะครับผม จริงๆแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับผมเนาะเพราะว่าค่าส่ง รวมๆแล้วก็เป็นร้อยอยู่แล้วนะครับผมเนื่องจากใส่ตะกร้าไปให้อย่างดีพอดีทุกท่าน มาชมบอนสีใบยาวกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นบอนสีรณพัฒน์นะครับผมทุกท่านบอนสีรณพัฒน์นั้นเวลาเขากัดสีดีๆนะครับผมก็จะเป็นสีชมพูอ่องต้องพอดีพี่น้องนี่ครับ กระถางนี้นะครับผม ก็จะมีอยู่ อ่าสองต้นแม่นะครับผมแล้วก็มีหน่องอกขึ้นมาด้วยนะครับผมรวมๆแล้วก็นับเป็นสามต้นนะครับผมเนาะจะขายอยู่ที่ห้าร้อย รวมส่งไปเลยนะครับสำหรับกระถางนี้อ่ะผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงต่อนะครับผม เพราะว่าการกัดสีเริ่มมาสวยแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีอีกกระถางนึงนะครับผม ที่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมขยับไซส์ขึ้นมาอีกจักน้อยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ได้ถึงสามต้นเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ใบเรียวยาวนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ที่ใบยาวแล้วก็ มีเอกลักษณ์ตรงที่เขาจะมีหูใต้ใบนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งหูเพิ่นก่อนนะครับผม นี่ครับสำหรับหูใต้ใบเพราะนั้นจะเป็นลายสวยคือกันกับหน้าใบเลยเด้ครับผมทุกท่านนี่ครับเห็นบ่ สำหรับกระถางนี้มีด้วยกันประมาณสามต้นนะครับผม นี่ครับมีด้วยกันสามต้นนะครับผมสามต้นนะครับขายอยู่ที่ หกร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมทุกท่านจัดไปนะครับผมทุกท่าน จัดไปเลยครับผมสำหรับคนที่ชอบไม้ใบเรียวยาวนะครับผม สวยนะครับผมเพียวดีขนาดนะครับ เอาไปต่อกันไม้อื่นๆดีกว่านะครับเอาเปลี่ยนบรรยากาศไปหาไม้แดงๆแดงดีสีสวย ซึ่ง เป็นฟอร์มโกใหญ่ๆให้ทุกท่านนั้นได้เอฟไปเลี้ยงต่อกันนะครับผมวันนี้ นี่ครับหลายกระถางอยู่นะครับสำหรับไซส์แม่พันธุ์นะครับผมเอาบอนสีฮองเฮานะครับผมนำเสนอกระถางนี้ไปก่อนเลยดีกว่านะครับผมเนื่องจากกระถางนี้นะครับผม มีด้วยกันถึงเอ่อยี่สิบต้นนะครับผมเนื่องจากเป็นกอที่เนียนๆเลยครับผมทุกท่าน นี่ครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้เบิ่งเด้อครับผมถึงรายละเอียดนะครับผม จำนวนต้นนี่ค่อนข้างที่จะหลายนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ เต็มกระถางเลยนะครับผมทุกท่านนี่ หน่อเกิดขึ้นนะครับผมอันนี้ผมนับรวมทั้งหน่อเล็กหน่อน้อยหน่อขนาดกลางนะครับผมทุกท่าน ก็ใหญ่มากๆนะครับผมกระถางนี่นะครับผมจะขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมทุกท่านตกต้นละห้าสิบบาทเองทุกท่านเอ้ยนะครับผมราคาถูกมากๆเลยนะครับผม เอานะครับผมวันนี้แอดมินกับอารมณ์ดีสักหน่อยนะครับผมเนื่องจากฝนตกนะครับผม เนื่องจากฝนตกบรรยากาศดีนะครับผมวันนี้ก็มีบทสวยๆมาให้ทุกท่านนั่นได้เลือกไป ซื้อหากันนะครับผมอ่ะสำหรับกระถางนี้นะครับผมถึงจำนวนต้นไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ว่าได้ใบได้ใบใหญ่มากๆนะครับทุกท่านนี่มาชมเบิ่งกระถางนี้กันนะครับผมทุกท่าน โอ้ยนะครับผมนี่ครับความสูงประมาณ เอ่อหกสิบเจ็ดสิบเซนได้นะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อมีหน่อมีอย่างเกิดขึ้นเต็มคอเลยนะครับผม นี่ครับ ด้วยกันถึงเจ็ดแปดต้นนะครับผมแต่ว่าได้ต้นใหญ่ต้นสูงนะครับผมทุกท่านสูงกว่าต้นเอ่อกอละพันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จำนวนต้นอาจจะไม่เยอะ นะครับผมแต่ว่าได้ต้นใหญ่นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะครับผมทุกท่านสำหรับคนที่ชอบไม้ฟอร์มใหญ่ๆนะครับผมใบใหญ่มากๆนะครับผมใหญ่กว่าฝ่ามือประมาณ อ่าสองสามฝ่ามือนะครับผมทุกท่านเพราะว่า อลังการนะครับผมต้นนี้นะครับผมหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมสำหรับกอนี้นะ แต่ว่าใครอยากได้ กอจำนวนต้นเยอะก็เอากระถางนี้ไปแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน ได้ยี่สิบต้นนะครับผม แล้วมาต่อกันที่บอนสีของเฮากระถางนี้กันนะครับผมเนื่องจากกอนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์เช่นเดียวกันนะครับผมเนื่องจากตอนนี้นะครับผมมีดอกงอกขึ้นแล้วนะครับผม กระถางนี้นะครับผมมีด้วยกันถึง ประมาณสิบห้าต้นนะครับผมต่างก็งอกงอกขึ้นเต็มเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมจะให้เอาไปอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับผมเนื่องจาก ได้จำนวนต้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับคนที่อยากได้โกไหนนะครับผมนี่ครับ ให้เบิ่งขนาดเปรียบเทียบกันเลยนะครับผม นี่ครับแต่ว่าโกนี่ใบหนาอีหลีนะครับผมทุกท่าน อ่ะโกนี่ก็ลดดันลงมานะครับแล้วแต่ฟอร์มเนาะครับผม วันนี้นะครับผมมีบอนสีนาคราชมานำเสนอด้วยนะครับผม สำหรับบอนสีนาคราชนั้นก็เช่นเดิมนะครับผมทุกท่านนี่ นี่ให้เบิ่งความเข้มของเขาก่อนนะครับผมใบเขาจะเพรียวยาวนะครับผม ตัวนี้ มีอยู่สามต้นนะครับผม นี่ครับแต่ว่าเป็นสามต้นใกล้เคียงกันนะครับผมนี่ครับกระถางนี้นะครับผมเอาไปอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม อ่าสวยนะครับผม ส่วนกระถางนี้นะครับผมก็มี อ่าจากต้นเนาะ ส่วนกระถางนี้นะครับมีอยู่สามสี่ต้นเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับมีอยู่สามสี่ต้นก็เอาไปอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมอันนี้ขายในราคาที่เป็นราคาของฮองเฮานะครับผมทุกท่าน นี่ครับใบเขาจะเข้มสวยนะครับผม เลือกเอานะครับกระถางใดที่ท่านชอบนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีบอนสีสวยๆจะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผมผมจะมีไม้สวยฟอร์มกอมา ให้ทุกท่านนั้นได้เอฟไปเข้าสวนกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามขอบคุณครับ